มันจะลั่นแต่ว่าฮะเนาะ
ฮะ
เกือบ 2 โลก็มีนะ ตั๋วได้น้อย
สวัสดีครับ พบกับผม JoyJoychannel แหมแล้วนะครับ มาครับ วันนี้เฮาก็จะมาลาบป๋าไนนะครับ นี่ครับ ป๋าไนตั๋วใหญ่ๆ ไซส์กิโลกึ่งนะครับ ป๋าไนจากน้ำลาวนะครับ ผมก็ได้ไปซื้อมานะครับ นี่ก็เป๋นผักไผ่หอมป้อมเป้อนะครับ นี่ครับ ผักไผ่ เฮาจะลาบเมาะๆ นะครับเนาะ ลาบหมี่นะครับ หอมป้อมครับ ลาบหมี่หนังมีเกล็ดนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเฮามาถอดเกล็ดป๋านะครับ เกล็ดป๋านี่ผมก็จะเอาไปหมี่หื้อกรอบๆ นะครับผม ถอดเกล็ดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เกล็ดป๋าไน เอาไว้หมี่ นี่ก็เครื่องในนะครับ เครื่องในป๋าไนนี่ครับ มีตึงไข่ ตึงไส้ ตึงตับนะครับ ผงนัวครับ พริกลาบครับผม หมู่นี้ก็เป๋นผักใส่ลาบนะครับ ผักไผ่ หอมป้อมเป้อ ผักชีนะครับ ตี้หันในถ้วยนั่นก็เป๋นเครื่องใส่ต้มนะครับ นี่ก็ป๋าไนนะครับ เดี๋ยวเฮามาชำแหละแจ๊ะป๋ากั๋นนะครับเนาะ ค่อยๆ เยียะไปนะครับ ระวังมีดเข้ามือตวยเน่อ นี่ครับ เนื้อป๋าไนเฮาก็ได้ชำแหละออกมาแล้วนะครับ ป๋าไนสดๆ นะครับ เดี๋ยวเฮาก็ชำแหละเอาเนื้อตี้ติดกระดูกก้างป๋านะครับ ออก นี่ครับ กระดูกก้างป๋าผมก็ได้คั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะชำแหละเอาเนื้อตี้ติดหนังนะครับ ออกครับ เพราะว่าหนังป๋าไนเฮาก็จะเอาไปหมี่นะครับ หมี่หื้อกรอบๆ นะครับ นี่ครับผม หนังป๋านะครับ หนังป๋าไน เฮาก็จะไว้ทอดหมี่หื้อกรอบๆ นะครับ หั่นเนื้อป๋าไว้ลาบนะครับผม เนื้อป๋าเฮาหั่นเสร็จ เฮาก็ลาบเลยนะครับ ลาบป๋าไนนี่ต้องใจ๊ระยะเวลานะครับ เพราะว่าป๋าตั๋วใหญ่เนาะ ใส่ผักไผ่ลาบไปตวยนะครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะเลี้ยงผีเขียงสักเป๊กนะครับ แก้คาวครับผม ใส่สักโบกเนาะ นี่ครับผม เนื้อป๋าผมก็ได้ลาบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใจ๊เวลาขนาดนักครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะมาหั่นหนังป๋าไว้ทอดกรอบครับผม เรียบร้อยครับ หนังป๋าหั่นนะครับ ไปครับ ไปตั้งกระทะ หมี่เกล็ด หมี่หนังนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ นี่ครับ เกล็ดป๋านะครับ เกล็ดป๋าไน ใส่ไปเลยครับ ใจ๊ไฟอ่อนๆ นะครับ เวลาหมี่เกล็ดนี่นะครับ ไฟแรงบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ครับ เกล็ดป๋าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ตักใส่กระชอนเลยนะครับ กรองน้ำมันออกครับ เกล็ดป๋าหมี่นะครับ ออกสีเหลืองทองนะครับ นี่ครับ หนังป๋าครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เฮาจะหมี่หื้อกรอบๆ นะครับ ใจ๊ไฟอ่อนๆ ครับผม หนังป๋าเฮาก็ได้หมี่เสร็จแล้วนะครับ หอมมากครับผม นี่ครับ กรอบๆ เดี๋ยวเฮามาต้มเครื่องในป๋านะครับ ใส่น้ำเทลงไปเลยนะครับ นี่ก็เครื่องใส่ต้มป๋านะครับ มีหอมแดง ข่า ตะไคร้ กะปิ รากผักชีนะครับ ใบมะกรูด แล้วก็พริกขี้หนูนะครับ ใส่ลงไปต้มหื้อสุกเลยนะครับ เฮาก็เอาหัวป๋าเข้าใส่นะครับ ตามด้วยเครื่องในนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ต้มหื้อหัวป๋ากับเครื่องในสุกก่อนนะครับ ใส่มะนาวลงไปนะครับ ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ บ่ใจ้ใส่ไปเป๋นแก่นนะครับ <laughs> ตามด้วยกระดูกโครงป๋าครับ ใส่ไปเลยครับผม ต้มหื้อสุกๆ มาครับ เดี๋ยวเฮาก็จะมาคนลาบป๋านะครับ ใส่พริกลาบลงไปหมดเลยนะครับ เผ็ดๆ จะได้เหมาะครับผม ลาบป๋าไนนี่ เกลือครับ ใส่ไป ผงนัวครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำต้มหัวป๋าครับ ใส่ไปครับ คนหื้อเข้ากั๋นเลยนะครับ ใส่ผักไผ่หอมด่วน หอมเป้อๆ ตี้ซอยไว้ลงไปนะครับ นี่ครับ ลาบป๋าไนก็ได้เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะตักใส่จาน พร้อมรับประทานกั๋นเลยนะครับ นี่ครับ มีหนัง มีเกล็ดนะครับ เฮาก็เอาใส่ไปเลยนะครับ โรยหน้าหื้อหอมๆ นะครับ ลาบป๋าไนกับผักสดๆ นะครับ ผักขอตอง ผักกาด ถั่วพูนะครับ นี่ก็เป๋นน้ำต้มเครื่องในป๋านะครับ กระดูกป๋า ไส้ป๋านะครับ ไข่ป๋าครับ นี่ครับ หอมน่ากิ๋นมากเลยครับ กับข้าวลำๆ ลาบป๋าไนนะครับ ไปครับ ไปโอดลาบป๋าไนเผ็ดๆ นะครับ กับน้ำต้มเครื่องในหอมๆ นะครับ มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นครับผม